เอา สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะ
โอ้โหโห ฮะ นี่ ท่านนี่ทำเก่งจังเลยนะยูกิ ถามห่อกระดาษมาซะทุกปีเลยอะวิบวับวิบวับดีจังเลยนะ ขอบใจนะ ฉันน่ะก็มีอะไรจะให้ด้วยเหมือนกันเลยนะรอแป๊บนึงนะ อยู่ไหนเอ่ย
โอกา
เอ๊ะ
ปีนี้ ก็ ช็อกโกแลตตามมารยาท หรือไม่ใช่กันนะ
อืม
ถ้าฉันบอกแบบนั้นเธอจะว่ายังไงบ้าง ฮะ
อะ เอ๊ะ มัน อันนี้มันระดับต่ำกว่าช็อกโกแลตตามมารยาทอีกเหรอ อะ
อะ
ไม่อะ ฉันเผลอทำอะไรแย่ๆใส่ยูกิเหรอ
ฮะ
ไม่เอาไม่เอานะ ไม่อยากแยกจากเธอเลยอะ
ไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อย ใจเย็นได้แล้วนะ โกหกนะ ช็อกโกแลตตามมารยาทอยู่แล้ว
ยูกิหนมน้ำของยูกิละ
เอ้ย
อ๋อ ขอกินหมดเลยได้ปะ
ยังไงก็ให้ไปแล้วนี่นา อยากทำอะไรกับมันก็ทำเถอะนะ
อ่ะ <laughs> อร่อยจังเลยนะ
ช็อกโกแลตติดมุมปากอีกแล้วนะโอกา
อ่ะ อีกแล้วเหรอ
ไปส่องกระจก
อ่ะ ขอไปล้างก่อนแล้วเดี๋ยวเอาช็อกโกแลตให้นะ
จ้าจ้า อ้าย ยังไง เราก็เป็นผู้หญิงทั้งคู่นี่นะ ช็อกโกแลตตามมารยาท หรือไม่ใช่กันนะ
แต่ถึงพวกเราทั้งคู่จะเป็นผู้หญิงก็เหอะนะ เอาจริงๆแล้ว
เอาจริงๆแล้ว
มันรู้สึกเหมือน
ไม่จริงหรอกใช่ไหม
ฉันจะ
ฉันดันเผลอปฏิเสธไปซะแล้วสิ
ยูกิน่ารักจัง หลังจากนั้นสักช่วงเวลาหนึ่งพวกเธอก็เริ่มคบกัน ฮูเร่
ฮูเร่
ไว้เจอกันใหม่นะ
ให้เสียงภาษาไทยโดย I am yum.